ดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนกันต่อในเรื่องหัวข้อในเรื่องของหรมและครนนะคะ ตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของหรมและครนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วข้อสอบที่มันจะออกเนี่ยถ้าจะออกนะมันก็จะเป็นในรูปของ โจทย์ปัญหาถูกไหมคะแต่ว่าก่อนที่จะนำไปสู่ถึงโจทย์ปัญหาเนี่ยเราควรจะต้องมีพื้นฐานในส่วนของการหาหรมและครนก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้ครูก็เลยจะต้องมาปูพื้นฐานในเรื่องของความหมายแล้วก็วิธีการหาหรมและครนเบื้องต้นก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหรมคืออะไรนะหรมของ A และ B นะคะหมายถึงอะไรหรมของ A และ B หมายถึงจำนวนนะคะ จำนวนที่มากที่สุดนะคะ จำนวนที่มากที่สุดที่หาร A และ B ลงตัว นะคะจำนวนที่มากที่สุดที่หาร A และ B ลงตัว คิดตามนะคิดตามนะคะจำนวนที่มากที่สุดที่หาร A และ B ลงตัวแสดงว่า A และ B จะต้องเป็นตัวตั้งแล้วหรมเป็นตัวหารถูกไหม A และ B เป็นตัวตั้ง A และก็ B เป็นตัวตั้งแล้วก็ตัวหรมเป็นตัวหาร นะแต่หรมคือจำนวนที่มากที่สุดที่หารได้ทั้ง A และก็ B นะคะเพราะฉะนั้น หรมของ A และ B เนี่ยจะต้องมีค่า ไม่มากกว่า A และ B นะไม่มากกว่า A และ B คือจะต้องน้อยกว่าแหละนะน้อยกว่า A กับ B หรืออาจจะเท่ากันกับ A กับ B ก็ได้แต่ไม่มีทางที่จะมากกว่า A และ B นะคะไม่มากกว่านะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นหรมจะต้องไม่มากกว่า AB นะคะอ่ะทีนี้ เราก็มาดูตัวอย่างนะการหาหรมของ4กับข้อ1หรมของ4กับ6นะหรมของ4กับ6เราก็นึกถึงว่าเอ๊ะจำนวนอะไรนะที่หารได้ทั้ง4และก็หารได้ทั้ง6นะอันนี้ตัวเลขมันค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็น่าจะนึกออกนะคะหารได้ทั้ง4แล้วก็หารได้ทั้ง6นะมีอะไรคะ2ถูกไหมเพราะ2หาร4ก็ลงตัว2หาร6ก็ลงตัวไม่มีมากไปกว่า2แล้วถูกไหมคะอ่ะ8กับ12 8กับ12จำนวนอะไรนะที่หารได้ทั้ง8แล้วก็หารได้ทั้ง12นะคะจำนวนที่มากที่สุดที่หารได้ทั้ง8และก็หารได้ทั้ง12นึกถึงสูตรคูณแม่8กับแม่12ไม่ใช่แม่8แม่12สิเนาะสูตรคูณ ไม่ได้สูตรคูณก็ไม่ได้นึกถึงจำนวนนะจำนวนที่หารได้ทั้ง8แล้วก็หารได้ทั้ง12ถ้าใครท่องสูตรคูณคล่องเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันจะนึกออกเลยทันทีนะคืออะไรคะ4ถูกไหมเพราะ4หาร8ก็ได้4หาร12ก็ได้ถูกไหมคะอ่ะทีนี้24กับ36 24กับ36จำนวนอะไรนะที่หารได้ทั้ง24และก็ 6 12 ถูกไหมคะ12หาร24ได้2 12หาร36ได้3ถูกไหมไม่มีมากไปกว่า12แล้วเห็นไหมคะ12มากที่สุดและที่สามารถหารได้ทั้ง24และก็36ถูกไหมคะอ่ะทีนี้30กับ45ตัวเลขของ ค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะช่วงแรกๆเนี่ยเราจะใช้วิธีการนึกในใจแล้วก็ใช้อาศัยความรู้ทักษะในเรื่องของสูตรคูณนะค่อนข้างที่จะรู้ในเรื่องของจำนวนนะคะเบื้องต้นนะ30กับ45จำนวนอะไรคะที่หารได้ทั้ง30หารได้ทั้ง45 5ก็ได้มากกว่า5มีไหม3ก็ได้เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเอ๊ะแล้วมันจะเป็นจำนวนอะไรล่ะที่มากที่สุดถ้าจำนวนมันค่อนข้างที่จะมากขึ้นแล้ว นึกจำนวนไม่ออกนะคะนึกไม่ออกก็อีกมีอีกที่หนึ่งคือใช้วิธีการตั้งหารนะคะแต่ข้อนี้เนี่ย30กับ45ถ้าใครที่เคยคิดเลขบ่อยๆจะรู้เลยว่า30กับ45อะไรที่หารได้ทั้ง2จำนวนคืออะไรคะคือ15ถูกไหมคือ15อ่ะอย่างที่ครูบอกว่าแต่ถ้าใครนึกวิธีนี้ไม่ได้นะคะนึกจำนวน15นี้ไม่ออกมีอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถหาหรมของ30และ45ได้ก็คือใช้วิธีการตั้งหารนะคะจริงๆมันมีหลายวิธีนะคะวิธีการหาหรมนะคะแต่ว่าครูว่าวิธีตั้งหารเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดและก็ง่ายที่สุดแล้วล่ะนะคะนอกจากวิธีคิดในใจนะคะถ้าตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะแนะนำให้ใช้ตั้งหารนะคะอ่ะทีนี้เวลาตั้งหารปุ๊บเราก็อันดับแรกเลยหาจำนวนอะไรก็ได้นะที่สามารถหารได้ทั้ง30แล้วก็45ลงตัวนะคะหารได้ทั้ง30แล้วก็45ลงตัวมีอะไรคะ3ถูกไหม30 3 15ถูกไหมคะ3 1เป็น3เหลือเศษ1 3 5 15อ่ะทีนี้เหลือ10กับ15เหลือ10กับ15นะคะเหลือ10กับ15ทำยังไงต่อ10กับ15เราก็หารต่อสิจำนวนอะไรนะที่สามารถหารได้ทั้ง10แล้วก็หารได้ทั้ง15ในเมื่อตัวเลขมันลงท้ายด้วย0กับ5อะไรที่หารแล้วได้หาร อะไรที่สามารถหารที่จำนวนที่ลงท้ายด้วย0กับ5ได้ลงตัวก็คือ5ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต่อไปก็ใช้5หารเพราะ5หาร10ได้2 5หาร15ได้3 2กับ3มีตัวไหนที่หาร2กับ3ได้อีกไหมนอกจาก1ไม่มีแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะจบเพียงเท่านี้เวลาหาหรมเราจะใช้เฉพาะตัวหารเท่านั้นเป็นคำตอบเอา3กับ5มาคูณกันเป็น15นะคะเอาเฉพาะจำนวนที่ เป็นตัวหารเท่านั้นมาเป็นคำตอบนะคะ โอเคนะอันนี้คือรูปแบบของการหาหรมอันนี้เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่เราไปเจอ โจทย์ที่ถามหาหรมของ 4 กับ 5 หรมของ4กับ5เอ๊ะจำนวนอะไรนะที่หาร4ก็ได้หาร5ก็ได้ มีไหมคะ มี มากที่สุดคืออะไรคะ1ไงถูกไหมคะ1หาร4ก็ได้4 1หาร5ก็ได้อันนี้คือกรณีที่4กับ5มันไม่มีตัวประกอบร่วมตัวอื่นเลยนอกจาก1โอเคไหมคะอย่างอันนี้เนี่ยยังมี2หารได้ก็ตอบ2อันนี้ถ้ามันไม่มีตัวไหนเลยก็ให้ตอบ1ไปเลยทันทีนะคะกรณีที่หรมที่เรานึกจำนวนไหนไม่ได้แล้วนะคะก็แนวโน้มก็น่าจะเป็น1นะคะ กรณีแบบนี้ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่ามันมีหลายจำนวนนะคะถ้ามันมีหลายจำนวนถ้าตัวเลขมันไม่เยอะแล้วค่อนข้างที่จะ คล่องในส่วนของสูตรคูณนะคะเรื่องของตัวคูณตัวหารนะคะค่อนข้างที่จะคล่องก็สามารถหาคำตอบสำหรับข้อนี้ได้นะคะอย่างข้อนี้เนี่ยตัวเลขมันแค่20 24 36นะคะ20 24 36จำนวนอะไรที่สามารถหารลงตัวทั้ง20 24แล้วก็36ได้ลงตัวเหมือนกันเลยนะคะมีอะไรคะ น่าจะเป็น4ไหม น่าจะเป็น4ไหมคะ4 5 20 4 6 24 4 9 36เห็นไหมคะเหลือเศษเป็น5 6 9ก็ไม่มีตัวไหนหารได้แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ4เห็นไหมคะหรือถ้าใครมองไม่ทะลุตรงนี้ก็ไม่เป็นไรใช้วิธีการตั้งหาร นะใช้วิธีการตั้งหาร ก็ได้ ใช้วิธีการตั้งหารก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าเขียนออกมาในรูปของการทดแค่นั้นเองแต่อันนี้คิดในใจถูกไหมคะอ่ะอันนี้ก็ใช้อะไรหารได้4ได้4 5 20 4 6 24 4 9 36เหลือเศษ5 6 9มีจำนวนไหนที่สามารถหารได้ทั้ง5ทั้ง6ทั้ง9ไหมคะ ไม่มีแล้วถูกไหมมี3หาร6กับ9ได้แต่หาร5ไม่ได้ใช้ไม่ได้กับหรมนะคะใช้ไม่ได้กับหรมหรมจะต้องหารได้ทุกจำนวนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีเพียงแค่4ตัวเดียวเท่านั้นตรงนี้ก็จบทำอะไรไม่ได้ ได้แค่นี้นะคะทีนี้ไปดูต่อในข้อที่6นะคะข้อที่6ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็ใช้วิธีการตั้งหารเลยก็ได้นะคะก็จะมี36 72แล้วก็108นะคะตั้งหารเหมือนหารสั้นนะคะเราก็มานั่งนึกดูซิว่าเอ๊ะ36 72 108มีจำนวนไหนที่สามารถหารได้ลงตัวบ้างนะคะ หลายๆคนชอบเริ่มที่2เพราะอะไรเพราะว่า2มัน หารจำนวนคู่ได้ลงตัวแน่นอนถูกไหมคะเพราะว่า36เป็นจำนวนคู่72ก็เป็นจำนวนคู่108ก็เป็นจำนวนคู่แน่นอน2หารได้ลงตัวถูกไหมคะแต่ถ้าเราใช้2เป็นไงคะ มันจะหลายครั้งอะนึกออกไหมคะแล้วมันจะช้าเวลาคำนวณนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นแล้วมันน่าจะมีตัวอื่นที่มันมากกว่า2ก็ใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องไปรีรอนะคะ เท่าที่คุณมองเห็นอาจจะเป็น 6 ก็ได้ 6 6 36 6 12 เป็น 72 6 1 เป็น 6 เหลือเศษ 4 6 8 48 เห็นไหมคะมันก็จะสั้นลงแต่ถ้าเราใช้ทีละ 2 ทีละ 2 ทีละ 2 มันจะเสียเวลาในการคำนวณนะคะแล้วมันจะเคยตัวไม่ใช่อะไรคือมันจะเคยตัวว่ามันต้องค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วมันเวลาไปทำข้อสอบเนี่ย มันจะช้านะคะอันไหนที่เราสามารถตัดตอนขั้นตอนออกทิ้งได้ก็ตัดตอนนะคะ ฝึกแบบไหนได้แบบนั้นนะคะอ่ะ อันนี้หารต่อ 6 12 18 เห็นชัดเจนเลยอะไรหารได้ 6 หารได้ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 หมดเกลี้ยงตรงนี้ 1 2 3 ไม่มีตัวไหนหารได้แล้วนอกจาก 1 ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเอาแค่ 6 กับ 6 มาทำอะไรกันคะเอาเฉพาะตัวหารมาคูณกันหรมก็จะเท่ากับ6คูณ6เท่ากับ36เห็นไหมคะอันนี้คือวิธีการหาหรมนะคะทีนี้ไปดูกันต่อในเรื่องของการหาครนกันต่อค่ะ เอาละค่ะมาดูกันต่อในส่วนของครนนะคะครนของ A และ B หมายถึงอะไรนะคะครนของ A และ B คือจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ คือจำนวนที่ น้อยที่สุดนะคะ ที่ A และ B หารได้ลงตัวนะคะ อันนี้ นะคะคือจำนวนที่น้อยที่สุดที่ A และ B หารได้ลงตัวนะคะ หมายความว่าไงหมายความว่า A กับ B ตอนนี้จะกลายเป็นอะไรคะเป็นตัวหารนะคะ A กับ B จะกลายเป็นตัวหาร แล้วตัวตั้งคืออะไรตัวตั้งคือครน นะคะตัวตั้งคือครน เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่ A และ B หารได้ลงตัว นะคะ A และ B ไปหารแล้วได้ลงตัวนั่นหมายความว่าครนที่ได้นะคะครนที่ได้จะต้องตัวตั้งอะธรรมชาติของตัวตั้งก็ต้องมีค่ามากกว่าถูกไหมธรรมชาติของตัวตั้งก็ต้องมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นครนของ A และ B เนี่ยที่ได้เนี่ยมันจะต้องไม่น้อยกว่า A กับ B ไม่น้อยกว่า A กับ B อาจจะเท่ากับ A หรืออาจจะเท่ากับ B แต่ไม่มีทางน้อยกว่า A กับ B แน่นอนนะคะอ่ะจะต้องไม่น้อยกว่า A กับ B หรือมากกว่าแหละนะ หรือมากกว่า A กับ B นะคะแล้วแต่นะ อ่ะทีนี้ <coughs> มาดูตัวอย่างนะอันนี้ครูใช้โจทย์คล้ายๆกันกับหรมเมื่อสักครู่จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างค่าของหรมและก็ค่าของครนนะคะอ่ะทีนี้มาดู4กับ6เมื่อกี้หรมของ4กับ6คืออะไรนะคือ2ถูกไหมคะแต่ครนไม่ใช่2ครนคือจำนวนที่4กับ6ไปหารได้ลงตัวนะคะ4กับ6ไปหารได้ลงตัวสำหรับโจทย์ครนนะคะสำหรับโจทย์ครนถ้าหาครนเนี่ยครูแนะนำนะคะให้ใช้สูตรคูณนะให้ใช้สูตรคูณให้ยึดตัวค่ามากเป็นหลัก ให้ยึดสูตรคูณของตัวมากเป็นหลักนะคะนึกภาพตามสูตรคูณแม่6 6 1 6นะขอเขียนตรงนี้เอา6 1 6เขียนแต่ผลลัพธ์แล้วกันนะคะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36อ่ะ6 7 42 6 8 48ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะทีนี้ เราก็มาดูซิว่าเอ๊ะ ยึดแม่6แล้วใช่ไหมคะดูซิว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่เหลือเนี่ย มันหาร ผลลัพธ์ตรงไหนได้ เป็นตัวแรกที่น้อยที่สุด ไปหารตัวไหนได้ เป็นตัวแรกที่น้อยที่สุด4หาร6ได้ไหมไม่ได้4หาร12ได้ไหมได้เพราะฉะนั้นครนเท่ากับ12เห็นไหมคะ4หาร12ได้เพราะฉะนั้นครนเท่ากับ12เพราะอะไรเพราะว่า4ก็หาร12ได้ลงตัว6ก็หาร12ได้ลงตัวแล้ว12ก็เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่4กับ6หารได้ลงตัวจริงๆมีแค่12ไหมไม่ใช่มี12มี24มี36มี48ถูกไหมที่ทั้ง4แล้วก็6หารได้ลงตัวแต่เราจะเอามาเฉพาะจำนวนที่น้อยที่สุดสำหรับครนนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อ8กับ12 8กับ12นึกภาพตามเอ๊ะแม่จะยึดแม่ไหนนะยึดแม่มากถูกไหมยึดสูตรคูณของตัวมากนะคะแม่ของตัวมาก อ่ะ12ของแม่12 12 1 12 12 2เป็น24เอ้ยสะดุดไหม สะดุดไหมคะเพราะ8หาร24ได้ลงตัวเพราะฉะนั้นครนเท่ากับ24เห็นไหมคะประมาณนี้นะอ่ะ10กับ15สูตรคูณแม่15ถ้าทำได้ถ้าจำได้ก็ดีถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่แม่ที่ยากมากมันก็น่าจะพอทำได้เนาะแม่15 15 1 15 15 2 30เอ้ยสะดุดไหม10หาร30ได้ลงตัวนี่นาเพราะฉะนั้นครนเท่ากับ30เห็นไหมคะ อ่ะ6 12 15นะ6 12 15เราก็นึกถึงสูตรคูณแม่ไหนตัวมาก อ่ะ15 1 15 15 2 30 15 3 4 15 15 4 60 15 5เป็น75เอาแค่นี้ก่อนนะคะลองดูซิว่าต้องหารต้องเช็คจำนวนที่เหลือเอาไปหารแล้วหารลงตัวนะคะอ่ะตัวแรกได้ไหม15ไม่ได้6กับ12หารไม่ได้เลยทั้งคู่ถูกไหมคะ30 6ได้12ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ต้องได้ทั้งคู่นะคะทุกจำนวนที่เหลือต้องได้ทั้งคู่นะ6หารได้ก็จริงแต่12หาร30ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่45ไม่ใช่แน่นอนถูกไหมคะ60ได้ไหม6หารได้12หารได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ครนตอบ60เห็นไหมคะ อันนี้ใช้ฝึกบ่อยๆจะทำให้เร็วขึ้นไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งหารทุกข้อทุกตัวนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาตั้งหารทุกตัวนะ มันก็จะทำให้เราหาครนได้เร็วขึ้นนะคะ เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าโจทย์มันเป็น สมมุติว่าให้หาครนของ เอาง่ายๆนะยกตัวอย่างนะคะ3กับ9ครนของ3กับ9ครูบอกว่าให้ทำไงนะให้ยึดตัวมากเป็นหลักถูกไหมคะให้ยึดตัวมากเป็นหลักสูตรคูณตัวมาก9 1 9 9 2 18 9 3 27เอาแค่นี้ก่อน แล้วเอาตัวที่เหลือมาเช็ค3หาร9ได้ไหมหารได้ได้ตั้งแต่ตัวแรกเลยเพราะฉะนั้นครนเป็น9เห็นไหมคะครนเป็น9นั่นหมายความว่าครนเท่ากันกับ สมาชิก ในโจทย์ที่ให้หาครนถูกไหมเป็นไปได้ถูกไหมเป็นไปได้แต่ไม่มีทางที่จะต่ำไปกว่าตัวมากนะคะไม่มีทางที่จะต่ำไปกว่าตัวมากนะ อย่างมากสุดก็จะอยู่เท่ากันกับตัวมากแล้วก็มากกว่าไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือครนอ่ะทีนี้มาดูต่อในข้อที่5ข้อที่5ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะ ใครจะมานั่งท่องสูตรคูณแม่36ไหวไหมคะแต่ถ้าใครไหวก็ทำได้นะแต่ถ้าไม่ไหวก็ใช้วิธีการตั้งหารนะคะถ้าไหวก็ทำต่อถ้าไม่ไหวก็ใช้วิธีการตั้งหารอ่ะตั้งหารทำไง มีก็ตั้งหารเหมือนกันกับ หาหรมเลยนะคะตั้งหารเหมือนกันกับการหาหรมเลยนะอันดับแรกเลยหาจำนวนที่สามารถหาร ลงตัวทั้ง18 24 36จำนวนอะไรที่หาร18ก็ลงตัวหาร24ก็ลงตัวหาร36ก็ลงตัวจำนวนอะไรคะ6ถูกไหม6 3 18 6 4 24 6 6 36เห็นไหมคะ6หารได้ทุกจำนวนเราก็วงไว้ เดี๋ยวจะบอกว่าวงไว้ทำไมนะคะวงไว้อ่ะหลังจากนั้นเมื่อกี้6หารได้ทุกจำนวนแล้วใช่ไหมคะต่อไปเหลือ3เหลือ4เหลือ6มีจำนวนไหนที่สามารถหาร3 4 6ได้ทั้ง3จำนวนไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะนอกจาก1ถูกไหมคะไม่ต้องเขียนนะไม่ต้องเขียนแต่ไม่ใช่จบเพียงแค่นี้นะคะน้องๆสังเกตต่อครนมันสามารถทำต่อได้นะถ้าหรมเนี่ยมันจะจบแค่นี้แล้วตอบ6ถูกไหมคะที่ครูวงไว้เพราะว่า6คือคำตอบที่มีโอกาสเป็นหรม ถูกไหมเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวหารที่สามารถหารได้ลงตัวครูจะวงไว้เฉพาะกรณีที่หารได้ลงตัวทั้งหมดอ่ะต่อไปครนเนี่ยมันจะต้องหารต่อนะคะหารต่อถึงแม้ว่าจะหารไม่ได้ทุกจำนวนแต่ว่าถ้าเกิดว่าหารลงตัวสัก2จำนวน ก็ใช้ได้นะหารลงตัวสัก2จำนวนก็ใช้ได้ถ้าเรามอง3 4 6มีอะไรที่สามารถหาร3 4 6ได้เอาแค่หารได้ลงตัวแค่2จำนวนก็ได้นะมีอะไรมี3ถูกไหมคะ3 1 3แล้ว3หาร4ล่ะคะเอ๊ะมันหารไม่ได้นี่จะทำยังไงนะถ้าหารไม่ได้ให้เขียน4เหมือนเดิมนะคะถ้าหารไม่ได้เขียน4เหมือนเดิมแล้วก็เอา3หาร6เป็น2นะคะตรงนี้ต้องวงไหม เมื่อกี้เราวง 6 เพราะว่า 6 สามารถหารได้ทุกจำนวนแต่ 3 หารได้ทุกจำนวนไหมคะ ไม่ต้องวงถูกไหมตัวไหนที่หารไม่ได้ทุกจำนวนไม่ต้องวงนะไม่ต้องวงกลมไว้ไม่ต้องทำสัญลักษณ์อะไรทั้งนั้นทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะยังไม่จบหารต่อได้อีกเพราะว่า4กับ2มีตัวที่สามารถหารได้อีกอะไรคะ2ถูกไหม <coughs> เราก็2หาร2หาร1ไม่ได้ก็ใส่1เหมือนเดิม2หาร4เป็น2 2หาร2เป็น1จบไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น2ก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า2มันหารได้แค่2จำนวน นี้เท่านั้น ไม่ได้หารได้ทุกจำนวนถูกไหมไม่ต้องวงอ่ะทีนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงถ้าโจทย์ข้อนี้ถามหาหรม หรมจะเท่ากับอะไรคะหรมจะเท่ากันกับจำนวนที่วงไว้คืออะไรคือ6ถูกไหมหรมจะเท่ากับจำนวนที่วงไว้คือ6แต่ถ้าเป็นครนนะคะครนจะหาจากไหนครนเราจะหาจากเอาจำนวนทุกจำนวนที่อยู่ในแนว รูปตัว L นะคะเอามาคูณกันให้หมดนะรูปตัว L เอามาคูณกันให้หมดเพราะฉะนั้นครนมันจะกลายเป็น6คูณ3 6คูณ3คูณ2คูณ1คูณ2คูณ1ถูกไหมเอาทุกจำนวนเลย ตรงนี้เอามาคูณกันให้หมดสำหรับครนนะคะเอามาคูณกันให้หมดแต่จริงๆคูณ1ไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้เพราะว่าผลลัพธ์ได้เท่าเดิมถูกไหมคะแต่ที่เขียนให้ดูจะได้รู้ว่ามีตัวไหนตำแหน่งไหนบ้างที่เอามาคูณกันนะคะอ่ะหลังจากนั้นก็คูณกันเลยก็เท่าไหร่เอ่ย6 6 36 36 2เป็น72ได้แล้วคำตอบเห็นไหมคะ นี่คือวิธีการหาครนนะคะอ่ะอย่างเช่นข้อที่6เหมือนกันนะคะข้อที่6ก็ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะก็แนะนำให้ใช้วิธีการตั้งหารนะคะมี36 72 108อะไรหารได้ อันดับแรกเนี่ยต้องหาจำนวนที่หารได้ทุกจำนวนก่อนเก็บให้หมดเก็บให้ครบก่อนนะคะจนกว่าไม่มีตัวไหน จนกว่าไม่มีตัวไหนที่สามารถหารได้ทุกจำนวนนะคะอ่ะ12ได้แหละครูรู้12 3เป็น36 12 6เป็น72 12 9เป็น108 12หารได้ทุกจำนวนวงไว้เพราะว่ามันมีสิทธิ์เป็นหรมในการหาโจทย์บางครั้งเราอาจจะเจอโจทย์ที่ให้หาทั้งหรมทั้งครนพร้อมๆกันเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งหาร2รอบนะคะเราจะได้ไม่ต้องมาตั้งหาร2รอบเสียเวลานะเผื่อว่าโจทย์มันให้หาทั้งหรมทั้งครนนะคะอ่ะไปต่อ เหลือ3 6 9มีจำนวนไหนบ้างที่สามารถหารได้ทั้ง3ทั้ง6ทั้ง9ได้ มีไหมคะมี3ไง3 1 3 3 2เป็น6 3 3เป็น9เพราะฉะนั้น3หารได้ทั้ง3จำนวนก็วงกลมไว้นะคะ เหลือ1 2 3มีตัวไหนสามารถหาร1 2 3ได้อีกไหมไม่มีแล้วก็จบ ถูกไหมคะไม่มีแล้วก็จบอ่ะเพิ่มเติมข้อนี้หรมเท่ากับเท่าไหร่คะ เพิ่มเติมหรมเท่ากับเอาตัวที่วงไว้นะคะมาตอบแต่ว่ามันมี2ตัวก็เอามันมาคูณกันก็จะกลายเป็น36นี่คือหรมที่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเป็นครนทำไงนะครนเอาคูณกันหมดเลยเป็นรูปตัว L นะคะเอามาคูณกันให้หมดเลยเป็นรูปตัว L ก็จะมี12คูณ3 1ครูไม่เขียนแล้วนะครูจะเขียนตัวอื่นเลยที่ไม่ใช่1คูณ2คูณ3เป็นเท่าไหร่เอ่ย36คูณ6 6 6 3 16ทด3 18 19 20 21เป็น216ค่ะ นะคะ แค่นี้เองเนาะน่าจะพอทำได้นะคะ
You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.